สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวหรือว่าสหรัฐอเมริกากะสบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องทุกๆประเทศเนาะที่ว่า ฮักสไตล์ที่ว่าเป็น เอฟ ซี สไตล์เนาะ มื้อนี้กะสาวต่ายสิมา เข้าครัวเนาะ มาเฮ็ดกินเฮ็ดยาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะห้องน้ำสไตล์ว่า ฮอดไซเด้เนาะพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นบอกให้สาวต่าย อัปเดตห้องน้ำให้เบิ่งเนาะสาวต่ายก็สิ สิมาอัปเดตห้องน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็ เสียงมันดังอยู่นี่ก็บ่แม่นอีหยังเด้อพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นหัน อันนั้นเนาะ มุงหลังคาเฮ็ดแท่งน้ำเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวสไตล์สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องห้องน้ำมันยังขาดปูนอยู่พี่น้องเด้อบ่ทันแดะแล้วก็ ส่วนนี้ก็แม่นยามพ้นแน่เนาะ น้ำเขาบ่ได้พี่น้อง ป้าใบจังซี่แหละอันนี้ก็แม่น แท่งเนาะ จากเพิ่นมามุงอันนี้แท่งให้ แท่งน้ำเนาะเพราะว่าสิเอาแท่งขึ้นบ่อนนั้นเลยพี่น้อง นี่นะแท่งน้ำตัวนี้เนาะเอาขึ้นไปไว้พุ่นว่าเก็บน้ำไว้เนาะ มาจังสบายนะพี่น้องมันยามเปิดเอาอีหยัง เฮ็ดไปนะนี่เด้อพี่น้อง มันหยุดมันบ่บ่ทันได้มีเงินก็หยุดก่อนเนาะเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ อันนี้ก็แม่นเถียง เอาแท่งตัวนี้ได้ขึ้นพี่น้อง
จะถ่ายขึ้นมาได้ตายเอ้ยสูงในบ่ได้ใส่ได้นี่
<laughs> มันยังขาดยังเคินอยู่นะพี่น้องกะเฮ็ดไปน้ำเท่านั้นเนาะแอนแหละ ทางนี้ก็แม่นกะเนาะกะกะยาวเลยพี่น้องไก่สิได้ดำหน้าแล้วแด้นี่ ไก่สิได้ดำหน้าเลยพี่น้องมื้อเดียวฝนสิตกนี่เห็นบ่แถวนี้เปื้อนเบิด ฝนตก ตอนนี้ก็เอาแทงน้ำขึ้นเนาะพี่น้อง
ลูกคนมัน ลูกคนมันเตะกันเลยเออ
แทงน้ำเนาะ เอาขึ้นเพื่อเอาน้ำไปเก็บใบนะพี่น้องบัดยามไฟดับบ่ได้มีอ้ายแตกเลย
จะได้จ่ายก็บอกเนี่ย ต่อหน้าต่อตากันนะ
<laughs>
โอ้บอพี่ไอ้เจ๊ขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับจับจับเอ๊บ
เอาคนมาพี่
นักบ่ว่าแทงหนามนี่
คอยได้คอยได้มันเด้อเด้เออ
โอ้ มันเหอะ
อ๋อมันเด้อ
ไปดิสิเด้อแหละพ่อ
โอ้เรียบร้อยนะพี่น้อง
ก็อ่านสิ
อ๋อ
นี่เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ
อันนี้การคือว่าระวังหัวต้องหัวทุบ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 
อันเสร็จสิ้นเนาะท่านผู้ชม
ทุบทุบเออ
<laughs>
ไป
มาเล็กชอบกิน
ไปเสียท่านสิ
ว้ามันคือว่าน้ำ
แล้วเลยเนาะทุกคนแทงน้ำเรียบร้อย
พ่อก็เรียบร้อยจมหัวเรียบร้อย
<laughs>
โอ้ย
เอาขึ้นเดือนละสองแล้วค่ะ
พ่อก็จมหัวเรียบร้อย
โอ้พี่น้องคักขนาด โอ้ยจะขึ้นเก่งเลย
เขาบอกให้ขึ้นแต่กลางเดียวนี่นี่
โอ้
จับแต่กลางนี่ก็ได้
อันนี้ก็แบบว่าผู้เชี่ยวชาญนะพี่น้อง
จ้าจ้า
ว้าวว้าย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  ไปไปว้ายว้าย
โอ้ยจะเด็กนักแล้วบัดนี้อายุยุยุ โอ้ขึ้นได้ปะครับ ขึ้นได้ดีสิ
โอ้พี่น้อง ไปครับมาเป็นเด้อรถ
ลองขับมือ
บอกกันจีน้องมาหนึ่งเขาคือเก่า มื้อนี้ เดี๋ยวสไตล์สิมา ก่อยสินหมูนะพี่น้องเพราะว่า อีเมแล้วก็ซอยใบเลยแหละอีเมแล้วผักใบเลยพี่น้องเดี๋ยวสไตล์ก็สิมาก่อยเนาะ นี่ก็แม่นสีนหมูที่อีเมซอยไว้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสไตล์ก็สิมา ก่อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ไอเอิร์กนั่งเฝ้าหมอเขาสบายดี
มาดี
คือมาแต่ไทยหน้าป่ะนี่
จะมาแต่ไทยหน้า
ไอเอิร์กมาแต่ไทยหน้านั่งเฝ้าหมอเขาเฝ้าหมอเขาแล้วก็ไปเก็บผักกันเด้อ เอาพี่น้อง เฝ้าหมอเขาเด้อไอเอิร์ก สบายดี
สบายดี
มาแต่ไซดิ
มาแต่สีเขา
มาแต่ชีเขา
สีเขาไว้กินนี่แหละเขาเบิด
ชีเขาย่านน้ำท่วมบ่
คือยาน้ำท่วม
คอยจีอะไรนั่นมื้อนี่คอยจีก้อยซีนหมูจะมักอยู่บ่
เออ ก้อยสินหมู
โอเค
ก้อยสินหมูให้พ่อกิน ได้
เออ ฮะแกแม่นสิมาเก็บผักนะพี่น้องผักธรรมชาติ เออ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 โอ้ยไก่ตัวนี้ตอดข่อยโซ่โซ่ไก่แม่ลูกอ่อนโอ้ยอย่าพักวะด่ะโซ่โซ่โซ่เออโซ่โอ้ยมุนเบิดแต่พักอีแม่ดิโซ่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> โซ่โอ้ยไก่ดินี่ก็แม่นพักเนาะที่ว่าสไตล์สิเก็บไปใส่ก่อยเนาะเดี๋ยวก็จะเก็บอันนี้พี่น้องพักนี่ก็งามมาดีเด้อพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศโคตรดีนะนี่ก็เป็นพักธรรมศาสตร์ได้พี่น้องปลูกจากธรรมศาสตร์ล้วนๆบ่มีปุ๋ยบ่มีเคมีเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าคักตัวนะพี่น้องอยู่แบบพอเพียงนี่นะแบบธรรมศาสตร์นี่คักอดีบ่ต้องไปห่วงน้ำโควิดเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่หน้าอยู่ทงไฮ่ทงหน้ามันบ่ได้อยู่แออัดเนาะพี่น้องก็เลยบ่ซีเรียสกับโควิดเนาะกะพี่น้องฟังไทยหรือว่าอยู่ไสก็ตามเนาะพี่น้องที่ว่าคิดนำพยาธิโควิดนี่กะสู้ๆเด้อพี่น้องผ่านไปนำกันเนาะอยู่นี่นี่โอ้ยสบายสบายจิตสบายใจเด้อพี่น้องอยู่แบบพอเพียงสู้ๆเด้อพี่น้องผ่านโควิดไปนำกันเนาะผู้ใดอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องที่ว่าโควิดเศร้าเนาะกะอยากมาเด่นน้ำสไตล์ก็มาได้เนาะพี่น้องมาเยี่ยมมายามสไตล์เนาะนี่เด้อพี่น้องเฮ้อผู้ว่าอะบ่
มึงเนี่ยเกือบใกล้กรอบ
ฮะ
เกือบใกล้กรอบก็เล่นไปไม่ได้ด้วยหัว้
โอ ยหันแหละเอาไปไปเที่ยงตี
เดี๋ยวน้อยเดียวเกือบมันความเบิดเก็บเอาในพักมันปน
มันขวมบ่
บอกกูไรมันนะนี่เก็บเอา
เนาะพี่น้องเนาะมาก่อยได้เนาะพี่น้องใส่แบบพริกหมักพริกข้าวคั่วเนาะโซ่โซ่โอ้ยสั่งไก่นี่เด้ใช่แต่เป็นนัวเป็นนัวอยู่ใช่อ่ะเอาเป็นนัว
เป็นแนวเป็นเนาะ
อืมอีกท้องก็แล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ยจะมาเฮ็ดไว้แต่แท้ลูก
เออ
ไปบ่ทันได้แล้วเกี่ยว
โอ้เห็ดใบนี่แหละไปเวียงตะเวะ
เฮ็ดไว้มันก็คลายเครื่องแล้ว
ใส่เป็นนัวนะพี่น้อง
ใช่ไหมครับ
อีเมอยู่หัวนะ
แม่เฮาว่า
นี่เนาะ
เอ้ยยังไงก็ได้
ใส่ ปลาแดกกะนี่เนาะพี่น้องน้ำปลาแดกน้ำที่ว่าลวกไว้เนาะใส่ตื้อใหม่มันได้หลายนะพี่น้องต้มเลยแหละพี่น้อง น้ำปลาแดกเนาะ มันบ่ได้มันบ่มีน้ำจำ <laughs> ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้อง มาครัวครัว อันนี้นี่แม่นบ่ได้ใส่ข่านะพี่น้อง มันบ่ได้ข่าเอาเนาะ บ่มักข่าครอบครัวสไตล์บ่ได้มักข่า มาสิมันก่อน
มักตัวจริงไข่
อืม ใส่เกลืออีก
ขาดเดืออะไรบอกพี่นะพี่จะไปเก็บมาให้
ใส่ข่าเนี่ยเนาะอยากอีเมหายเนาะ ข่อยหันบ่มักข่าพี่น้องแต่ว่าอีเมแล้วมัก ข่อยก็สิมาย่ำข่าใส่อีก ใส่ข่า น้อยหนึ่งเนาะ
ตอนนี้น้องต่ายกำลัง จับขามาแล้วก็มีด
ด่างเลยเด้อพี่น้องค่ะ
ซอยลงไปหนึ่งเครื่อง
บ่ใส่หลายดอกเพราะว่าสไตล์บ่มักเนาะ
สามเครื่องสี่เครื่อง ห้าเครื่อง แล้วก็ ซอยลงไปอีกซอยลงไป ซอยลงไป ซอยลงไป
ซอยแล้วก็ซอยแล้วก็ซอยนะคะท่านผู้ชม <laughs> เมาแต่ว่าเจ้าหน่อยอันนี้ความก็บ่ได้กินซะของอย่างน้อยบ่ได้
นี่ตอนนี้ไก่แม่ลูกอ่อน
<laughs> เอาพี่น้อง
ดูดู
ซอยข่าเดี๋ยวแล้วก็เอาข่าใส่เลยนะ อย่านี่แม่หายก็สิบ่ใส่กันพี่น้อง
ไส้งอนเบียด
แหใส่ระบวงข่อย ใส่ข่าคน ข่อยเพราะว่าข่อยนี่ มักเผ็ดนะพี่น้อง ข้าวคั่วลงไปอีก มาปิดขัวลงไปอีกเอาเผ็ดๆ เพื่อให้มันได้รสชาติเนาะ
เขาบ่ต้องทุกข์เลย
บ่ได้กินบ่
เนี่ย
อืมคนก่อนดิ
บริการเนาะคนนี้ บริการไอเด้อ
ปิดผักใส่เลยนะพี่น้อง บ่ได้ซอยดอกผักนี่ปิดแน่อันนี้โดดมันจังคัก แป๊บนึงติ ซอยเห็นแน่
บ่ซอยดอกปิดใส่เป็นใบเลยบัวละพะ
แม่นบ่บ่ดะพะ
ผักหอมหอ
ใส่น้ำอีก <laughs> ญาตินี่เมย์มาพอกินนะพี่น้อง
ใส่อีกจักสี่ห้าปิด
ใส่น้ำได้หลายเพราะว่าคนเพื่อนสไตล์นี่ได้ได้พี่น้อง แล้วก็สร้างเพิ่นผู้มาเฮ็ดเทือนนำเนาะพี่น้องเนาะ
ทางกูมาให้แต่งน้ำ
เออสร้างผู้มาเฮ็ดแทงน้ำเด้อ
ไปช่วยเพื่อนเพื่อนเขาจะเฮ็ด
สิมาซอยผักใส่เลยบ่ต้องปิดดอก นี่
ปิดใส่เป็นใบเอาเออ
นี่หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มะขาม นี่เนาะพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะก้อยซี้นหมูสไตล์โอ้ยสิเอาเข้าใกล้ได้ติ เบิ่ง อู้ แซ่บ แบบนั้นพี่น้อง ก้อยใส่บักพริกหน่อยอีพอ อีพอแล้วมากัดบักพริกหน่อยเด้อพี่น้อง นี่เนาะบักพริกนี่สิซอยใส่เลย ว่าอีพอแล้วมากัดเนาะ
ซอยสีเคียงที่หลังแล้วก็จังค่อยๆใส่
โอ้ยแบบอะไรโอ้ยแบบอะไรปะ
นี่ซอยสีเคียง ซอยได้ เอาค่อยใส่ดาวไปนี่
เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คักขนาดพี่น้องเลย นี่เนาะก้อยเดี๋ยวกะสิป้าไว้แต่บ่ทันสิสวย บ่ทันบ่ทันขึ้นซะเพราะว่าเฮ็ดกินใบทาก่อนนะพี่น้อง
น้ำไฟ
ปิดไปก่อนโอ้พี่น้องสไตล์ลืมบอกว่าก็สิว่าก้อยบ่ได้ใส่บักนาวหั่นกะ ครอบครัวสไตล์บ่มักสมเนาะอีพ่อแล้วก็บ่กินบักนาวนะพี่น้องเราแพ้แพ้บ่รู้ว่าจะได้บ่จัก ก็สิว่าบ่ใส่จักหน่อยพี่น้องสิว่าสไตล์บ่ลืมใส่ลืมใส่บักนาวนะพี่น้องมาบัดนี้สไตล์ก็สิมา เนียนบักเขือนะพี่น้องเช่นว่า คนไทยเพิ่นเอิ้นซุปบักเขือบ่หรืออิหยังสไตล์ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าคนลาวเอิ้นเนียนบักเขือนะพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเนียนบักเขือพี่น้อง ง่ายๆว่าซุปบักเขือเนาะ ซุปบักเขือว่าคนไทยก็จะเอิ้น แต่ว่าคนลาวนี่เอิ้นเนียนบักเขือนะพี่น้อง
ปลาน้ำแดงเอิญ
พี่ดัวบักเขือ บาทคำบอนบาทนี้ยังเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันดอกพี่น้อง ผักขนาด ใส่บักพริกขัว ลงไป
ใช้ได้ได้หรือนะ
บ่เด็กน้อยเขาจะกินบ่ละ
เมื่อเต็มซ้ายว่าคันนี้ โอ้ กินน้ำว่าก็ยัง
น้ำปลาแดก
สักยศสองยศ
ก็ยังดี
วันที่บอกทำน้อยมากกับเพื่อนหน้าว่าว่าสาวสาวแจ้งว่าคนที่ได้
เป็นนัวเนาะ
หาบ่วง
กูเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้เลย
นี่ก็ใส่เพราะว่าผักอีตูมันบ่มีเนาะพี่น้องก็ได้ใส่ผักแพรวก็ได้เนาะ
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้คือผักแพรวเนาะ แต่กะขิง
น้องตายยาวเข้มนะลูกเด้อตายไปลงตายเลย
ขิงนี่ก็บ่มี ขิงก็บ่ได้ใส่ดอกใส่แต่ผักแพรวนี่ก็ได้ละ แซ่บคือกัน
ไปมากเขาอันนั้นตามไปเลยเนาะ แม่นบ่
ชิมพี่น้อง
รักโทรศัพท์เขา โอ้ พวกคนได้จะได้เห็นกูกูว่ากับมันต้าปวดเป็นความ จะขาดหรอก
จาง ไปได้ใส่อีกก่อน นี่เนียนบะเขือนี่ชอบตายมักหมักเลยพี่น้อง
ที่ว่า
ครอบครัวนี่มักเนียนบะเขือเลยอีพ่อแห้งมักเลยพี่น้อง
พอไปที่โคตาพอจะ
เดี๋ยวเลยเนาะพี่น้องกะจิมาแต่งพวกเขากันเลยเนาะ
ไปคุ้มค่าได้พอ
คนมาอีกเดี๋ยวบอก แม่เอาจานให้คนนี้นะ ผักนี่ก็ผักกระโดนด่างนะเนาะผักกระโดนแต่กับหมักเขือ กินกับป่นนะพี่น้อง ไอ้ใช่เอาถั่วแม่ก่อนเนี่ยใบหนึ่ง
นั่นก็จะรถอยู่ในคือในตั้ง ตัวยังเอาตัวจาน
อาจารย์
แซ่บลูกแซ่บไปตายมั้ย โอ้แซ่บไป มันได้แต่ผักผัก
ไปไปซื้ออะไร โอ้ยโอ้ย
เมืองนางอาชีพเลยเข้าเรื่องอาชีพเลย โอ้น้องสาวกู
เนาะพี่น้อง เนี่ยนี่พี่น้องแล้วนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ ป้าหนึ่งกะแตงใบให้สร้างคนเนาะ แล้วก็มากินกันได้พี่น้อง
มาเลยกินข้าวพี่น้องเนาะ
มาเด้อมาเด้อ กินนะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ทำผมลุ่มลงไป
แล้วก็โดนหัว
ไม่หู
โอ้โห จับไก่ไปเขาเคาะแล้วถึงครับ
กินเสียงดังจับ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 กะ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เมี่ยมะเขือกับ ลาบหมูเนาะ ลูกโดดพี่น้อง อืม มะเขือ
เฮ้ยมาจ่อเฮ้ยมาห้ามจ่อ
เอามาไม่ได้
หาข้าวก็ดีแล้วแหละ เออเขาไปดีแล้วแหละ
ลบมากับช่วยคนมาก
ช่วงพวกพวก
โอ้ยตกลงมาซับเขียวเนี่ยใครอยู่เนาะ
มันไปชื่อเราจะมาเฮิงเลยค่ะ ลงมาเลยเด้อ เราลูกเมื่อมันควรที่ตก
เออข่าวทางไหนได้เป็นอยู่ไก่เลย
ได้จ้ะอ๋อได้ประมาณนั้นเนาะ ผมเอาได้ได้นะ น่าจะเหมาะ
เบิ่งแน่บักลาทางฮะ
กินข้าวได้แล้วนะพี่น้อง มานั่งส้มบรรยากาศโอ้คักขนาดพี่น้องเย็นเป็นเย็นได้ แล้วหน้าสไตล์มานั่งก็มานั่งอันนี้บ่อนห้องน้ำนี่ ตกลงไปนี่ก็ข้อหักแกะนี่ตายสับมาจาก <laughs> กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องกะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสไตล์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย